TROY Story นะ วันนี้นะคะเรากำลังจะตื่นมาทำภารกิจกินกาแฟ แปรงฟันให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะเก็บ snow pants snow boots snack น้ำอะไรก็ตามนะคะ ขึ้นไป เพราะวันนี้เราจะไป sledding sledding นะคะ ก็คือเป็นล้อเป็นรถเลื่อนนะคะ รถเข็นที่แบบว่าเป็นพลาสติกหรือเป็นเหล็กหรือจะเป็นอะไรก็ตาม หรือเป็นห่วงยางมีหลาย item มากมาย เราก็จะ sledding กันลงมานะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่คนเมืองหนาวเขาชอบทำกันเนาะ เรามาอยู่เมืองนี้เราก็ต้องหลิ่วตาตามกันนิดนึง ซึ่งอยู่เมืองนี้มา 6 เดือนแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปี 2025 เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฤดูหนาวฤดูแรกของเราที่นี่ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเมืองหนาวกันนะคะ เขาก็จะมีสกี มี sledding มี tubing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมาย ซึ่งการขึ้นไปนะเราต้องดูว่าวันไหนอากาศที่มีแดดหน่อยเนาะ เพราะว่าบางวันเนี่ยถนนขับยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ขอไปเก็บของก็เตรียมตัวก่อนนะ ไปเจอกันที่ Mountain Road กับกิจกรรม sledding สิ่งที่ชอบมากที่สุดของการอยู่ที่นี่ก็คือวิวภูเขาค่ะ มาวาร์ปมาแป๊บเดียวถึงแล้ว พอถึงแล้วก็สลับกันเลยค่ะ พ่ออยู่บนแม่อยู่ข้างล่างคอยรับลูกตอนสไลด์ลงมา เล่นกันอยู่เกือบ 20 รอบอะแล้วก็มาพักกิน snack แล้วก็เล่น snowball fighting กัน โอ้ยอย่างเย็น มือนี่เย็นเท้านี่ชา ดูค่ะไทลี่ลงมากับโคเอนค่อนข้าง smooth เลยนะอันเนี้ย แต่พอลงมากับ daddy มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเอ็น มันเป็นยังไง โอ้ยลูกเหมือนไปรบมา โดนทำลายร่างกายเป็นผู้ประสบภัย เฮ้ย วันนี้เป็น vlog สั้นๆนะคะ เป็น Daily Vlog 1วันกับบ้านเรา แม่ก็ทำเก็บไว้ จะพยายามกลับมาทำเก็บความทรงจำของพวกเราไว้ใน TROY Story อันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ให้แม่ด้วยนะ